สวัสดีครับพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านขอจเจริญพรยรดโยมสารทุชนทุกคนทุกท่านที่กําลังรับชมรับฟังอยู่ในขณนะนี้นะครับกับผมพระโชคสิริกุโตทางช่อง YouTube โชคทีพีเอ็นชาแนลนะครับก็ขอบคุณนะครับสําหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ผมก็จะนําสาะธรรมะมานําเสออย่าง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กาลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับสําหรับวันนี้ผมมีอะไรมานําเสนอนะครับวันนี้ผมก็จะมานําเสนอในส่วนของคําราชาศัพท์สําหรับพระสงฆ์นะครับคําราชาศัพท์สําหรับพระสงฆ์ซึ่งบางครั้งนะครับบางครั้งบางทีทุกวันนี้เราก็บางครั้งเราไม่รู้ว่าจะใช้คําไหนเรียกอย่างไรปฏิบัติอย่างไรหรือคำไหนที่จะใช้กับพระสงฆ์ให้ ให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องถูกวิธีสําหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานําเสนอนะครับนําเสนอในส่วนของคาราชาศัพท์สําหรับประสงค์นะครับคาราชาศัพท์สําหรับประสงค์อย่างท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กาลังรับชมรับฟังนะครับนะครับซึ่งแต่เรามีคําพูดที่ใช้กับพระภิกษุโดยเฉพาะอ,อยู่ประเภทหนึ่งบางทีก็นะครับเป็นคําที่ พระพิสุทธิสง์เป็นผู้ใช้เองนะครับเป็นผู้ใช้เองก็คือพระใช้กับพระนั่นเองครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมดแล้วเช่นคําว่าอาตมาภาพหรืออาตมานะครับหรืออาตมามีความหมายเท่ากับฉันอาตมาภาพก็คือฉันนะครับฉันผมอะไรเงี้ยครับบางคําก็ทั้งท่านใช้เองและเราใช้กับท่านเช่นคําว่าฉันหมายถึงกิน เป็นต้นนะครับฉันก็คือหมายถึงกินเป็นต้นการพูดกับพระพิสูจ์ต้องมีสัมมาคารวะสำรวมไม่ใช่คำที่เป็นไปในทํานองหรือพูดเล่นหรือพูดพร่อยๆซึ่งจะเป็นการขาดความคำลบในสำหรับพระพิสูจ์สงฆ์นะครับเราจำเป็นต้องทราบราชทินานามเรียกว่าพระพิสูจ์สงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ของพระพิสูจ์เรียงลำดับได้ดังนี้นะครับผมก็จะนำในส่วนของ เพราะราจะทีนานมในส่วนของพระราชกณะต่างๆนะครับพระชจุณต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจเพื่อที่จะได้ใช้ได้ถูกต้องนะครับเป็นลำดับวันลำดับที่1ก็จะเป็นในส่วนของสมเด็จพระสังฆราชนะครับลำดับในลำดับที่1นึ่นะครับลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองก็จะเป็นสมเด็จพระราชกณะหรือชั้นสุพันนบัตนะครับชั้นสุพันนบัตคือพระพิสุ ที่มีราชธินานามนำหน้าด้วยคำว่าสมเด็จพระนะครับสมเด็จพระสมเด็จพระสามพระราชาคณะชั้นรองนะครับสามแลวก็คือเรียงลําดบบลงมานะครับเร <ito S 1> ียงลําดับลงมานะครับพระราชาคณะชั้นรองสี่พระราชาคณะชั้นธรรมพระราชาคณะชั้นนี้ก็มีก็มักมีคำว่าธรรมนำหน้าเช่น นะครับในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาก็ที่ผมอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพอระเดชพระคุณท่านพระธรรม,มวและนายกนะครับตอนนี้ก็ท่านก็ในส่วนของเป็นในส่วนของตำแหน่งในส่วนของที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค11นะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค11นะครับในส่วนของพอระเดชพระคุณท่านพระธรรม,มวและนายกนะครับห้านะครับพระราชคณะชั้นเทพนะครับพระราชคณะชั้นเทพนะครับ พระราชนณะชั้นนี้มักมีคำนำมีคำว่าเทพนำหน้านะครับมีคำว่าเทพนะครับนะครับมีคำว่าเทพนำหน้าในส่วนตรงนี้ก็เช่นประเทศสีมาพอรอย่าง,งานี้ครับนะครับประเทศสีมาพรนะครับประเทศสีมาพรนะของในส่วนของจังหวัดนครสีมาเจ้าหน้าจังหวัดนครสีมานะครับหกเครับพระราชคณะชั้นละ นะครับพระราชาคณะชั้นลาดนะครับพระราชาคณะชั้นนี้มักมีคําว่าลาดนําหน้านะครับในส่วนของแต่ก่อนก็จะเป็นในส่วนของในส่วนของอดีตพระเดชพระคุณท่านพระราดวิมลโมลีนะครับนะพระราชวิมลโมลีนะในส่วนของอดีตเจ้าหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาวัดพายับพระรามหลวงนะครับนะพระราชวิมลโมลีเจ็ด พระราชาคณะชั้นสามัญนะครับพระราชาคณะชั้นสามัญนะครับแปดพระครูสัญญาบัตรพระครูชั้นประทวนพระครูฐานานุกรมในคนในส่วนของพระครูชั้นสัญญาบัตรนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าวาดที่ผมอยู่ตัววันนี้ก็เป็นพระครูสัญญาบัตรนะครับนั่นในส่วนของพระครูปริยัติอมรธรรมนะครับเจ้าวาดที่ผมอยู่ก็นี่ก็เรียกว่าพระครูสัญญาบัตร นะพระครูสัญญาพระครูชั้นประทวนพระครูฐานานุกรมนี่ครับพระครูฐานานุกรมนะพระครูฐานานุกรมก็คือได้รับพระครูฐานานุกรมนะก็แต่งได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะนะเช่นเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าหน้าอำเภอเนี่ยครับเป็นพระครูนะพระครูปลาลัดเนยเป็นต้นครับพระครูวินัยทรพระครูสมุกอะไรพระครูฐานานุกรมนะครับ แล้วก็9นะครับสุดท้ายก็เป็นพระประเรียนตั้งแต่ประโยค3ามประเรียนธรรม3ประโยคจนถึงประเรียนธรรม9ประโยคนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นในส่วนของเรียงลําดับได้ดังนี้นะครับการใช้คําพูดกับพระวิสุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ผิดกันมากก็คือสมเด็จพระราชาคณะเห็นจะเป็นเพราะมีคําว่าสมเด็จนําหน้าจึงเข้าใจว่าต้องใช้คารา,าศัพท์ต้องใช้คําราชาศัพท์ซึ่งผิด ความจริงแล้วพระพิสุสฆงทรงสมณศักดิ์ที่ต้องใช้คำที่ต้องใช้ราชาศัพท์มีเฉพาะเพียงสมเด็จพระสังฆราชเท่านั้นเว้นแต่พระพิสุรูปนั้นท่านจะมีฐานันดรศักดิ์ทางพระราชวงอยู่แล้วนั่นก็คือก็คือในส่วนของราชวงศ์เข้ามาบวชนะครับอุปสมบทเป็นพระพิสุนะครับนในสมัยก่อนก็จะเป็นในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงองค์ พนวดนะครับเป็นพระภิกษุนะครับในพระพุทธศาสนาบื้องนี้เป็นต้นนั่นก็คือนะเราก็จะใช้คำราชาศัพท์ได้เต็มที่นะครับแต่ในส่วนตรงนี้คำราชาศัพท์ผมก็จะยกมาเป็นเบื้องต้นนะครับสําหรับคำราชาศัพท์ที่ที่ควรทราบนะครับคำราชาศัพท์ที่ควรทราบาพระภิกษุที่เป็นพระราชวงศ์ใช้ราชาศัพท์ตามลําดับขั้นแห่งพระราชวงศ์สมเด็จสำหรับสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชที่เป็นพระราชวงศ์ดังนี้นะครับก็คือใช้ดังนี้นะครับสําหรับที่สมเด็จพระสังฆราชที่เป็นพระราชวงศ์ใช้ดังนี้ในส่วนของช่วงรัชกาลที่สี่นะครับสมเด็จพระสัมมาจ้านะครับมหาสัมมาจ้าตรงนี้ก็จะใช้จะใช้ในส่วนของคําว่าคําขึ้นต้นใช้ว่าขอประทานกาบทูลนะครับ ขอประทานกราบทูลน,นะครับก็คือเราเรา,เราเรากล่าวคา,าในส่วน Designer ของพระนามเต็มนะครับเกล่าวคาพระนามเต็มสําหรับคําขึ้นต้นใช้คำใช้ว่าขอประทานกร่าบทูลเกล่าวพระนามเต็มแล้วก็กล่าวคําพระนามเต็มของท่านนะครับสรบสรพนามสรรพนามแทนผู้พูดนะครับสรรพนามแทนผู้พูดใช้ว่าข้าพพุทธเจ้านะครับในส่วนของสมเด็จพระสังฆราชท,ที่เป็นพระราชาวงศ์นะครับ ก็คือก็คือมีเนสนในส่วนของเชื่อพระวองอยู่หรืออาจจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้ากษัตริย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับข้าพุทธเจ้าสัพนามแทนพระองค์ท่านใช้ว่าใต้ฝ่าพระบาทนะครับคําลงท้ายใช้ว่าควรมิควรวแล้วแต่จะปวดเ้าปวดกระมมงนะครับสําหรับคนลงท้ายเมื่อเมื่อเราพูดชื่อเสร็จเราก็คําลงท้ายนะครับมีคําคําลงท้ายใช้คำว่าควรมิควรวแล้วแต่จะปวดเ้าปวดกระมมง <c oughs> สำหรับ สำหรับสมเด็จพระสังฆราชนะครับสำหรับสมเด็จพระสังฆราชซึ่งมีซึ่งดํารงตําแหน่งสกุลมหาสังฆปรินายกใช้ราชาศัพท์เสมอพระเจ้าวรวง์เธอที่มีได้ทรงกรมที่ม่ได้ทรงกรมนะครับก็คือใช้ราชาศัพท์เสมอพระเจ้าวรวงเธอที่ไม่ได้ทรงกรมนะครับเช่นคาขึ้นต้นใช้ว่ากราบทูลน,นะครับกราบทูลเสาะนะ ก็เลยจะแบบกาบทูลสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนี่ยนะกาบทูลพวกล่าวคำว่ากาบทูลเสร็จแล้วก็กลา่กลาวพระนามเต็มของของท่านนะครับสรรพนามแทนผู้พูดใช้คําว่าก้าวกระหม่อมก้าวกระหม่อมสําหรับชายนะครับก้าวกระหม่อมฉันสําหรับหญิงพูดนะครับก้าวกระหม่อมฉันสําหรับชายก็จะใช้คําว่าก้าวกระหม่อมนะครับส่วนผู้หญิงจะเติมคําว่าก้าวกระหม่อมฉันเข้ามานะครับส um ําหรับหญิง คำลงท้ายใช้ว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะปูดนะครับก็คือหลังจากหลังจากเราเรากล่าวคชื่อท่านชื่อนะพระนามท่านนะนามท่านเสร็จแล้วเราก็ใช้คําว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะปวดสรพนามแทนพระองค์ท่านใช้คําว่าฝ่าพระบาทนะครับสรพนามแทนพระองค์ท่านใช้ว่าฝ่าพระบาทนะครับสําหรับในส่วนของสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณาสดงสมเด็จพระสังฆราชสกลมาสังคปรินายกนะครับอันนี้แต่ในเถอนของสรพนามบุรุษที่หนึ okay. ่งที่พระพิสุใช้นะครับสําหรับพระพิสุใช้นะครับนะครับสําหรับพระภิษุใช้สรพนามบุรุษที่หนึ่งที่พระพิสุใช้นะครับคําที่ใช้ก็คาเบื้องต้นคําที่ใช้คําว่าอาตมานะครับคําว่าอาตมาโอกาสที่ใช้นะครับอันนี้สําหรับพระพิสุใช้นะครับ สำหรับพระพิสุใช้คําที่ใช้นั่นก็คืออัตมาจะใช้ในโอกาสไหนครับโอกาสคือพระพิสุใช้กับบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่หรือมีฐานะตําแหน่งสูงในโอกาสที่ไม่เป็นทางการน,นี่ครับต่อไปนะครับอัตมาภาพคําว่าอัตมาภาพนะครับคำที่ใช้อัตมาภาพโอกาสที่ใช้พระพิสุใช้กับพระราชวงศ์ตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไป และใช้ในโอกาสที่เป็นทางการเช่นการแสดงพระธรรมเทศนาการแสดงพระธรรมเทศนานะครับนี่ในส่วนของคำว่าอัตามาภาพคำต่อไปครับคำว่าก้าวกระหม่อมนะครับนะครับก้าวขอัยครับก้าวกับผมนะครับก้าวกับผมก้าวกับผมก็คือโอกาสที่ใช้คือภาพภิสูจ์ใช้กับภาพภิกูุ ที่เป็นอุปชาอาจารย์หรือที่ดำรงสมณศักดิ์สูงกว่าเก้าวระมนะครับพระพิสุทธิ Star ์จะใช้กับในส่วนของอุปชาอาจารย์หรือท่านที่ดำรงสมณศักดิ์สูงกว่าและสุดท้ายครับผมกับกระผมผมกับกระผมพระพิสุทธิ์ใช้กับพระพิสุทธิ์ด้วยกันโดยทั่วๆไปนะครับพระพิสุทธิ์ใช้กับพระพิสุทธิ์ด้วยกันโดยทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือ สพนามบุรุษที่หนึ่งที่พ,พระพ,พิสุใช้นะครับมาดูสรพนามบุรุษที่สองที่พระพิสุใช้ใช ah นะครับสรพนามบุรุษที่สองที่พระพิสุใช้คําที่ใช้คําว่ามหาบอพิษนะครับมหาบอพิษก็คือใช้ในโอกาสใช้กับพระเจ้าแผ่นดินครับรพระเจ้าแผ่นดินพระพิสุจะใช้คําว่ามหาบอพิษนะครับแล้วคําต่อไปคําคําว่าบพิษนะครับบบพิษ บอพิษใช้ในโอกาสกับพระราชวงศ์นะครับใช้กับพระราชวงศ์นะครับสําหรับคําว่าบอพิษในส่วนของพระจะใช้คําว่าบ่อพิษกับพระราชวงศ์พระใช้คําต่อไปคือคุณโยมคุณโยมนะครับใช้คําว่าคุณโยมนั่นก็คือใช้ในโอกาสคือบิดามันดาญาติผู้ใหญ่หรือ ผู้ที่อาวุสโสสูงกว่าอาวุโสสูงกว่านะครับสําหรับคําว่าคุณโยมนะครับคุณโยมคุณเธออันนี้คําสุดท้ายครับคุณเธอใช้กับบุคคลทั่วไปครับคุณเธอนี่ครับก็บางครั้งนะครับบางคงกระผมก็จะใช้คําว่าเธอนะครับเธอนะเธอว่็อย่างไรคุณคุณว่านยังไงนะฮะคุณว่าอยังไงซึ่งบางครั้งหลายหลายหลายท่านหลายคนก็จะบอกโอ้ทำไมอะไร ใช้คำสุภาพจังใช่ธรรมดาแต่แต่ในส่วนของศัพท์กเราจะบอกเกะแก่ไปไหนว่างน่นาะโยมอะไรประมาณนี้แต่ในส่วนของที่บอกว่าสรรพนามที่ที่ที่ถูกที่ถูกต้องนะครับก็จะบอกคุ้นเธอใช้คำบุคคลทั่วไปนะครับสรรพนามบุรุษที่สองนะครับสรรพนามบุรุษที่สองที่คารวะใช้เมื่อกี้พระใช้นะครับสองอันแรกพระใช้มาดูคารวะใช้นะครับคารวะใช้นะครับ ฆรวาสใช้สนามบุรุษที่สองที่ฆราวาสใช้คำที่ใช้พระกุณเจ้านะครับคําว่าพระกุณเจ้าฆรวาใช้ฆรวาสก็คือญาติโยมนะครับฆรวาใช้คําว่าพระกุณเจ้าก็คือใช้กับฆรวาสใช้กับสมเด็จพระราชาคณะแล้วก็ลองสมเด็จพระราชาคณะนะครับนะครับสำหรับคําว่าพระกุณเจ้าคือใช้กับสมเด็จพระราชาคณะหรือลองสมเด็จพระราชาคณะ คำต่อไปคือคําว่าพระคุณท่านพระคุณท่านคือใช้กับก็คือฆราวาสญาติโยมใช้กับพระราชาคณะชั้นรองลงมานะครับสําหรับคําว่าพระคุณท่านนะครับคําว่าท่านนะครับคราวาญ,ญาติโยมใช้ก็คือใช้กับพระพิสุทั่วไปครับนะครับคําว่าท่านก็จริงอยู่นะที่บางโยมบางท่านบอกว่าอ,อผม ผมให้เกียรติผมให้ความเคารพนับถือก็จริงครับไม่ผิดแต่ในส่วนตรงนี้ผมก็มานําเสนอในส่วนของนะคำราชาศัพท์สําหรับพระสงฆ์นะครับที่กรูบาอาจารย์พระอาจารย์ท่านเรียบเรียงแล้วก็แต่งเอาไว้นะครับนะผมก็จะนํามาเสนอยังเสนอแนะนํอยังทุกท่านนะครับนะแล้วก็คําขานรับที่พระพิกษุใช้นะครับคําขาดรับที่พระพิกษุใช้ คำขานรับนะครับก็คือขานรับถ้าถ้าเป็นเราธรรมดาก็จะบอกว่าจ๋าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตรงนี้ก็จะบอกว่านะครับคำขานรับคำแรกนะคือขอถวายพระพรนะขอถวายพระพรนะครับคำขานรับขอถวายพระพรนี่คือพระราชวงศ์ครับพระราชวงศ์คือขานรับพระราชวงศ์ขอถวายพระพรเจริญพรอันนี้เจริญพรครับเจริญพรจะใช้กับคณะญาติโยมทั่วไปครับ บางครั้งน่าจะมาบอกเจริญพรอันนี้คือขันรับนะครับเคยขันรับโยมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรก็คือขันรับเนี่ยโยมบอกแต่ว่านมัสการพระคุณคุณท่านนมัสการท่านนะจะมาก็จะรับเจริญพรนะครับเป็นดลสุดท้ายนะครับคำขานรับที่พระพิสุใช้นั้นคือคําว่าครับกับขอรับนะครับครับกับขอรับก็คือคําขันรับที่ ใช้กับพระพิสุ์ด้วยกันนะครับพระใช้กับพระพิสุ์ด้วยกันนะครับแล้วต่อมาก็คือว่าสับสําหรับพระพิสุทิ์ที่พบบ่อยนะครับสับสําหรับพระพิสุท์ที่พบบ่อยนะครับผมจะยกมาในส่วนของสับที่เราศึกษาไว้นะครับควรศึกษาไว้นะครับนะครับคำแรกครับรูปครับรูปก็คือลักษณะนามสําหรับพระพิสุสงฆ์พระพิสุ์สงฆ์เป็นหนึ่งรูปนะครับ ะนะครับลักษณะนามสำหรับพระภิสุสงฆ์คํคำต่อไปครับอาราธนาครับอาราธนานั่นก็คือขอเชิญนะครับโอกาสที่ใช้ก็คือขอเชิญนะครับคำที่ใช้อาราธนาโอกาสที่ใช้คือขอเชิญครับคำต่อไปครับคำที่ใช้เจริญพระพุทธมนต์ครับโอกาสที่ใช้ก็คือในโอกาสสวดมนต์นั่นเองครับสวดมนต์นะ คำว่าพัตตาหานครับพัตตาหารก็คืออาหารครับพัตตาหานก็คืออาหารประเคนครับประเคนนั่นก็คือยกของด้วยมือให้พระด้วยมือให้พระแต่ในในความในตรงนี้ผู้ชายสามารถยกไปให้กับผู้ชายแต่ในส่วนของผู้หญิงเมื่อยกยกได้ไหมครับได้แต่พระก็จะเอาผ้ามารองรับเพราะว่าอะไรครับเพื่อเพื่อกันไม่ให้มือพระกับมือโยมผู้หญิง ไปถูกกันนะครับยมมือโยมผู้หญิงไปถูกกันพอม,มือโยมผู้หญิงไปถูกแล้วมันเกิดมันก็เลยก็เกิดเกิดความรู้สึกนะครับเป็นธรรมดาของชายถูกยิงจึงไม่อยากให้เกิดในส่วนของกิเลสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะรู้สึกไม่ดีครับนะจะรู้สึกไม่ดีจึงเอาผ้ามารองรับแทนนะครับแต่ในส่วนตรงนี้จึงบอกว่าทําไม่ถูกต่อไปครับฉันครับคำว่าฉันก็คือกินนะครับกินฉันก็คือกินถวายครับถวาย มอบให้ถวายมอบให้ถวายมอบให้เครื่องททยธรรมครับเครื่องไทยธรรมนั่นก็คือของถวายต่างๆของทาบุญต่างๆนะครับคือเครื่องททยธรรมคือของถวายพระของถวายพระของทาบุญต่างๆครับเครื่องไทยธรรมคําว่าอนุโมทนาครับอนุโมทนาอนุโมทนาแปลมานั้นก็คือยินดีด้วยครับยินดีด้วยอนุโมทนานะยินดีด้วยนะอะไรเงี้ย อาสนะอาจสงก็คือที่นั่งแบบที่นั่งธรรมะทำตามตาบนะครับคำต่อไปคือธรรมะธรรมะคือที่แสดงธรรมครับที่แสดงธรรมนะครับเสนาสนะนะครับเสนาสนะสถานที่ที่ภิกษุใช้เขาเรียกว่าเสนาสนะนะครับจำวัดนอนครับนอนนะครับจำวัดก็คือนอนที่เราเข้าใจง่ายๆสงสง สง้น้าก็อาบน้ําลยนะครับสงคําว่าสงก็คืออาบสงก็คืออาบสงน้ําอาบน้บามนหน้าผ้ตา,า,าตายครับตายครับมรหน้าผตายครับปงผมนี่ครับปงผมนะครับป,ปงแล้ว,ลวก็คือโกนผมนั่นเองครับก,ก็มีใบใบมีดม,มาปงผมถ้าเป็นในส่วนของสามียกก็จะบอกปันธุกรรมนะครับพันธุกรรมก็คือผู้นี้นรรที่วันธุกรรมคือปงผมให้ กุฏิกุฏิคือเรือนภักในวัดครับเรือนพักกุฏิที่พักเรียนภักพระสงฆ์นะครับจำพรรษานะครับจำพรรษาคืออยู่ประจําวัดนะครับจำพรรษาคืออยู่ประจําวัดนะครับอุปสมบทก็คือบวชบวชเป็นพระภิกษุนะครับอันนี้คือคาก็คือบวชใช้คําว่าบวชเป็นพระใช้คําว่าบวชเป็นพระใช้คําว่าอุปสมบทนะครับ บรรพชาบรรพชาก็คือบวชเป็นสามเณรบวชเป็นสามเณรใช้คำว่าบ,บรรพชานะครับลาศิกขาคือศึกศึกนะขีฬานเภสัตนะครับกีฬานเภสัตคือยารักษาโลกนะครับยารักษาโลกลิขิตลิขิตนะครับจดหมายครับคำว่าลิขิตลิขิตที่ใช้ค,คำพระคือคำผ้าคือลิขิตแต่ความหมายมันคือจดหมายครับคลองผ้าครับคลองผ้าอย่างเงี้ยคลองผ้าแต่งตัวครับให้ดูเรียบร้อย นะครับก็คือของพระถวายอดีเลกนะครับถวายอดีเลกคือกล่าวบทอวยพรพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้ค so. ือการถวายอดีเลกกล่าวบทอวยพรพระมหากษัตร์คือการถวายอดีเลกบินทบาตครับบินทบาทคือรับของใส่บาทแล้วก็คําต่อไปคือโปงอบัตครับปงอบัตคือแจ้งความผิดในราบอันนี้อันนี้คือของพระพระจะเข้าใจนะครับคือการป่งอบัตก็คือจะเข้าไปในโบสถ์แล้วก็แจ้งว่า ท่านไปทําผิดอะไรมากฉันของขอบเคี้ยวในเวลาวิกาลนี่เป็นต้นนะทำของขอบเคี้ยวพูดโกหกอะไรก็บาไปครับในส่วนของอาบัตเบาครับแต่ถ้าเป็นอาบัตขึ้นมาก็เป็นสังฆทิเศตก็อันนั้นก็อีกอย่างึ่งครับสุดท้ายอาบัตในส่วนของปราชิกสี่อันนั้นก็คือแก้อะไรไม่ได้ครับไม่ต้องไปแจ้งครับนะครับแจ้งแจ้งได้ก็คือโดนก็คือแจ้งเหมือนเดิมครับแต่ในส่วนของเขาจะมีการ สงสวดนั่นก็คือว่าถามถึงสามครั้งครับก็คือสงถามถึงถามว่าท่านทําผิดนี้ใช่ไหมใช่ถามครั้งที่สองท่านทําผิดนี้ใช่ไหมถามสามครั้งก็คือยังทําในส่วนของสงสวดกรรมสามครั้งแล้วยังผิดอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือก็บอกว่าท่านนะครับนะไปปงนะไปอยู่กรรมไปนะครับศึกษาอะไรอย่างนี้ครับปัจจัยครับปัจจัยครับปัจจัยคือเงินครับเงิน เงินครับนะก็คือปัจจัยธรรมวัตรนะครับธรรมวัตรคือธรรมวัตรวัตละครับวัตละไม่ใช่วัตดอเด็กนะครับวัตละก็คือสวดมนต์นะครับในส่วนของธรรมวัตผดียงสงคําว่าคําว่าผดียงสงนะครับคำว่าเป็นเดียงสงคือแจ้งให้สงทราบนะครับแจ้งให้สงทราบนะอันนี้แล้วคํานี้ครับสุภาครับสุสุภาสุภาสุสุภาคือ สักผ้ายอมผ้าครับเขาเรียกว่าสุภผ้าคำผ้าก็จะใช้ว่าสุ่ผ้านะครับแล้วสุดท้ายครับอาภาทกครับอาพาธนั้นก็คือป่วยครับผม <c oughs> ป่วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ผมยกในส่วนของคำราชาศัพท์สำหรับประสงค์มานําเสนออย่างท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับนะเพื่อในส่วนของการที่นะเป็นข้อมูลศึกษานะครับศึกษาไว้ไม่เสียหายครับ วันนี้ก็ขอบคุณน,นะครับขอบคุนนาาณคณะกุบาลกรรมทุกรูปทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับจเจริญพรญาติโยมนะครับญาติโยมนะคุณโยมนะคุณโยมทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับนะในส่วนตรงนี้ก็ถือว่ามาแจ้งให้ได้ยินนะเสน่สาหรับในการใช้นะอันตามาก็ไม่ใช่ว่าใช้ถูกเสมอนะครับก็มีบางจังหวะก็ผิดต,ตกบ้างน,นะก็นะถือว่าวันนี้เรามาชี้แจงเพิ่มเติมนะให้ทุกคนทุกจัน์ได้ได้ฟังได้แลบฟัง,ร,งรับชมนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับจมเราฟังและก็รำลึใจกับกระผมในส่วนของพระโชคสิริคุตโตในส่วนของทาง u b e Channel นะครับ YouTube Channel ช่องโชคนะครับโชค TPN c h a n n ช l ครับ C-H-O-K-TPN แล้วก็ C-H-A-N-E-L โชค TPN c h a n n e าครับขออำนาจนะครับคุณประสิีวัฒนาตรายมาปกปักแล้วสาคณกครูบาอาจารย์ท่านผู้ชมท่าผู้ฟังจเจริญ พอเจริมในทาเตีกยท่านบทาทุกชุานทุกคนทุกท่านที่รับชมและฟังอานมากับผมมาณโอกาสวันนี้ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาจเจริญพรทุกคนทุกท่านครับ